สวัสดีครับสำหรับมื้อนี้เนาะครับนอกจากตอนแรงๆนะครับเนาะเดี๋ยวจะพานะครับไปชมสวนผักหวานป่าครับอันนี้เป็นบริเวณที่ผมนะครับได้ ปลูกผักหวานป่าไว้นะครับเนาะกะมีปลูกหลายรูปแบบหลายลักษณะเหมือนกันเดี๋ยวสิบอกสู่ฟังนะครับว่าปลูกผักหวานป่าแบบใดนะครับจะให้มันรอด แล้วก็โตเร็วนะครับเนาะอันนี้นะครับเป็นสวนที่ผม การปลูกผักหวานป่านะครับเนี่ยสวนนี้นะครับผมจะใส่ต้นพี่เลี้ยงเนี่ยจะเป็นต้นตะขบนะครับต้นตะขบเป็นหลักนะครับนี่ครับ บริเวณนี้นะครับเนาะเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยต้นตะขบนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งนะครับเนาะว่าผมปลูกแบบใดนะครับนี่ นะครับ ลักษณะการปลูกผมเนี่ยนะครับก็จะปลูกเป็นแถวเป็นแนวนะครับเนาะเนี่ยเป็นแถวเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งนะครับเนาะเนี่ย เป็นแถวนะครับแถวยาวไปเลยนะครับเนาะ ที่เห็นตะกร้านี่นะครับผมก็คือผมใส่ตะกร้าครอบไว้ในช่วงที่ผมปลูกเริ่มต้นที่แรกๆเนี่ยครับต้นตะขบนี่ว่าใหญ่ๆนะครับเนาะผมก็เลยใส่ตะกร้าครอบนะครับเนี่ย ตัวผักหวานว่าตะกร้าน่ะเป็นพี่เลี้ยงนะครับเนี่ย นะครับ ปลูกพร้อมกันกับตะขบเลยนะครับผักหวานเนี่ยกับตะขบเนี่ยปลูกพร้อมกัน นะครับแต่ว่าโดยธรรมชาติแล้วนะครับต้นตะขบเนี่ยมันใหญ่เร็วนะครับโดยเฉพาะช่วงฤดูฝน นะครับมันใหญ่เร็วพอได้สักปีหนึ่งเนี่ยจะเห็นความแตกต่างระหว่างตะขบกับผักหวานนะครับเนี่ย นะครับจะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมพาไปเบิ่งสวนที่ กำลังใหญ่นะครับ กับปลูกเพิ่มอยู่คู่ปีนะครับเห็นไหมครับปลูกเพิ่มอยู่ซุปี นะครับปีละประมาณ100ขุมนะครับเนาะ เห็นตะขบผมบ่ครับผมจะปลูกเป็นแถวเป็นแนวไปเลยนะครับ แล้วจังค่อยแต่งกิ่ง นะครับนี่นะครับ จะพาไปเบิ่งไกลๆนะครับเนาะ แบบนี้เลยนะครับโดยทั่วไปผักหวานป่า ที่ผมใส่ปลูกนี่นะครับก็คือจะใส่เมล็ดทั้งหมดเลยนะครับ เห็นบ่จะเป็นแถวเลย นะครับ นี่นะครับกำลัง แต่งกิ่งนะครับกำลังปรุงแหน่ทางนี้ก็เพิ่งต่อสายน้ำมานะครับ นี่นะครับเนาะ มันใกล้ๆนะครับ นี่แบบนี้นะครับเห็นบ่ นะครับกำลังแต่งกิ่งเนาะ นะครับนี่ เอาพาย้อนขึ้นครับบาดนี้ เห็นบ่ครับอยู่นี่ก็ประมาณ เกือบ200ต้นนะครับปลูกเป็นแถวเป็นแนวนะครับ ตายค่อนข้างที่จะหน่อยนะครับสังเกตเบิ่งผมปลูกนะครับ สังเกตเบิ่ง ตะกร้าแล้วกันนะครับนี่มาตะกร้าในตะกร้านี่จะมีหมดทุกต้นเลยนะครับ แต่มันบ่ได้ใหญ่ซื่อนะครับเนาะเพราะว่าผักหวานป่าเนี่ยมันจะใหญ่บ่พร้อมกันนะครับ อันที่เป็นบ่อข้างหน้านี่ก็เป็นผมร่อง เลี้ยงหอยเชอรี่นะครับเนาะเฮ็ดไปนำกันนะครับ นี่นะครับ เห็นบ่ นะครับ อันนี้ ผักหวานป่าใบด่างเนาะพี่น้องเห็นบ่ครับนี่ เดี๋ยวผมถ่ายเบิ่งนี่ครับผม อันนี้ใบด่าง นะครับด่าง นี่ นะครับด่าง ถ้าเบิ่งบ่ย้อนนี่มันจะขึ้นมาจะด่างบ่นะครับนี่ นะครับ นี่เลยนะ จะพาไปเบิ่ง แถวขอบๆนะครับ นี่แถวขอบๆแถวนี้นะครับนี่ อันนี้ก็กำลังปงนะครับเนาะแต่งกิ่งมันนะครับกำลังสิปงเห็นบ่ครับนี่ กำลังปง อันนี้นะครับเป็นบริเวณที่ผมปลูกผักหวานใส่เนื้อที่บ่หลายครับเพราะอาจจะประมาณ1งานนะครับแต่ว่าปลูกผักหวานได้ประมาณเกือบ200ต้นนะครับ นี่เลยนะครับ พอ ต้นผักหวานใหญ่แล้วนี่เราก็เริ่มแต่งกิ่งนะครับเพราะว่าตะขบนะครับ ใบมันเนี่ย ต้นมันนะครับเห็นว่ามันจะโปร่งนะครับเนาะพอดีแสงนะครับเนี่ย แบบนี้เลย ที่นี่ บางต้นเนี่ยผมปลูกโดยบ่มีพี่เลี้ยง นะครับ โดยบ่มีพี่เลี้ยงหรือ เคยปลูกพี่เลี้ยงใส่แต่พี่เลี้ยงมันตายแต่ถามว่ามันใหญ่บ่ใหญ่เดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง นะครับนี่ครับ เบิ่ง โซนนี้นะครับเนาะเป็นผักหวานที่ผมปลูกแต่ก่อนนี่นะครับ ปลูกโดยคิดว่า เอาเงาะเป็นพี่เลี้ยง แต่ก่อนเงาะจะอยู่ตำแหน่งสปริงเกอร์พอดีเลย นะครับจะอยู่ตำแหน่งสปริงเกอร์แต่บังเอิญว่า เงาะตาย นะครับเงาะตาย แต่ผักหวานถามว่าใหญ่บ่ใหญ่ แต่กับบังเอิญว่ามีพอดีมีต้นตะขบต้นนี้ครับเนี่ย มัน นี่ครับตรงนี้ นี่ตรงนี้นะครับเนาะต้นนี้มาเกิดจากไสมันมาจากรากที่อยู่ข้างๆนะครับ เนี่ยมาเกิดปุ๊บเนี่ยครับ แล้วก็ผักหวานที่ปลูกอยู่นี่นะครับเนี่ยเหลืองหมดสุดต้นแต่ว่ามันจะตายต้นหนึ่งครับก็คือตำแหน่งนี้ครับนี่ ตำแหน่งนี้เพราะว่าผมจะปลูกเป็นแถวหนึ่งสองแล้วก็มานี่แล้วก็มาตรงนี้ก็ยั่งตรงนี้ก็ยั่งเห็นป่ะครับนี่ ตายต้นเดียวนะครับปลูกเป็นจุ่มไว้นะครับเนาะ อันเนี้ยนะครับ ถ้านั่นนี่ก็คือแทบจะไม่มีพี่เลี้ยงเลยก็ถือยังไงอยู่นะครับถามว่ามันอยู่ไกลกับไอ้ ตะขบบอนะครับถือว่าไกลแล้วผมจะถ่ายออกมาให้เบิ่งนะครับเนาะ นะครับ อันนี้คือ กลุ่มผักหวานแต่ว่าตะขบอยู่พี่ครับเนี่ยอยู่ไกลอยู่นะครับเนี่ย เห็นบ่ครับก็ยังรอดอยู่นะครับเห็นบ่เนี่ยไกลเติบแต่มาเบิ่งอีกอันนึงครับผมเนี่ย อันนี้แทบจะบ่มีพี่เลี้ยงเลย นะครับแต่ผม เลื่อนลงให้เบิ่งนะครับ คือตัวนี้ครับผมเนี่ยนี่ ตัวนี้นะครับมีแต่ต้นกล้วยนะครับเห็นบ่เนี่ย ต้นนี้ครับผักหวานนี่เห็นบ่ครับนี่ ผักหวาน นี่ อันนี้ใหญ่นะครับนี่แทบบ่มีพี่เลี้ยงเลยนะครับมีต้นกล้วยต้นเดียวนะครับ เนี่ยแล้วก็เอาสปริงเกอร์มาใส่แล้วผมจะถ่ายเบิ่งว่า มันมีพี่เลี้ยงบ่นะครับชัดๆเลยครับอันนี้เห็นบ่ครับบ่มีพี่เลี้ยงนะครับเนี่ย อายุสปริงเกอร์ก่อนบ่มีพี่เลี้ยงเลยถามว่าใหญ่บ่ ใหญ่นะครับแต่ว่าอาจจะใหญ่ซ่า นะครับแต่ก็ใหญ่คือกันแต่มาเบิ่ง อีกที่ผมปลูกนะครับเนาะลักษณะการปลูกผมปลูกแบบใด นะครับอันนี้ก็ถ่ายเบิ่งอีกรอบนึงนะครับเนาะนี่ นะครับเห็นบ่ พี่เลี้ยงตายแต่ว่าก็ยังเหลือ อีกกลุ่มหนึ่งที่ผมปลูกนะครับ เนี่ยผมก็ปลูกแบบนี้เลยครับผมเนี่ย อันนี้ปลูกใต้ไว้ใต้ต้นตะขบนะครับเนาะต้นตะขบต้นนึงเนี่ยครับผม เห็นบ่ผมปลูกได้ เกือบ20ต้นนะครับเนี่ยเห็นบ่ ก็เหลือหมดสุต้นนะครับเหลือหมดสุต้นเลยนะครับบ่ตายนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะ ใส่เมล็ดปลูกนะครับ เห็นบ่เนี่ย อันนี้ปลูกไปประมาณเกือบ20ต้นก็เหลือหมดนะครับเนาะ นี่ ผมปลูกไปใส่อีกตามมาเบิ่งนี่บัดเนี่ย อันนี้ผมก็มาปลูกไปก็เหลือนะครับเหลือหมดสุต้นเลยนะครับเนาะ ปลูกใหญ่ไปใหญ่ไปนะครับเพราะว่ากะทดลองการปลูกไปเรื่อยๆที่เป็นตะกร้านี่ครับ เห็นบ่ นี่วิธีการปลูกก็คือ ที่สำคัญนะครับพี่เลี้ยงเนาะสำหรับมื้อนี้ไผยังบ่ทันฮู้ว่าจะเริ่มปลูกผักหวานแต่บ่ทันฮู้ว่าจะใช้พี่เลี้ยงอิหยังผมแนะนำคือต้นตะขบอย่างเดียวเลยครับบ่ได้แนะนำหลายต้นเอาต้นตะขบเลยหนึ่ง ต้นตะขบเป็นพืชที่ ปลูกง่ายโตเร็ว อันที่สอง เป็นพืชที่ทนฝนทนแล้งนะครับ ต่อมา ใบตะขบนะครับมันเป็นลักษณะโปร่งบ่ทึบจนเกินไปแสงลงได้ผักหวานมักนะครับเนาะผักหวานมัก นะครับ ปลูกตะขบต้นเดียวแล้วมันสิค่อยแตกต้น อื่นๆไปต้นลูกมันนะครับทางหากนะครับทางหากมันนะครับเราก็ขยายได้ เริ่มต้นเราอาจจะปลูกเฉพาะใต้บริเวณ ที่มีต้นตะขบก่อนใน ใบมันแพร่ไปฮอดไสปลูกไปเลยครับคือว่าสิแพร่ฮอดไสปีหนึ่งตะขบนี่ใหญ่เร็วนะครับเนาะ พอในปีต่อไปนะครับตะขบเนี่ยมันจะ ขยายโดยหากมันไปไสเนี่ยมันจะมีต้นน้อยๆเกิดขึ้นเราจึงค่อยปลูกผักหวานขยับไปขยับไปเรื่อยๆนะครับเนาะ อันนี้ผมแนะนำแบบนี้แล้วกันแต่ว่าเริ่มต้นที่แรกนี่ผมปลูกแบบ พี่เลี้ยงกับผักหวานปลูกพร้อมกันนะครับพี่เลี้ยงกับผักหวานนี่ปลูกพร้อมกันเลย นะครับนี่ ปลูกพร้อมกันเลยนะครับเนาะ แล้วก็เริ่มขยายมาเรื่อยๆครับปีละ ประมาณ100หลุม50ถึง100หลุมนะครับเนาะ ผมจะนับเป็นหลุมแล้วกันเป็นหยังคือนับเป็นหลุมนะครับเพราะว่า ผมเพาะเองทั้งหมดเลยพอเพาะแล้วปุ๊บเนี่ยผมจะเอาเม็ดผักหวานเนี่ย1ถุง นะครับ1ถุงเนี่ยผมใส่ประมาณ3เม็ด4เม็ดเลยนะบ่ต้องเสียดาย เพราะว่าเขาซื้อในผักหวานมาเนี่ยเม็ดละบาทครับตามอินเทอร์เน็ตผมลืมผมจะบอกเคล็ดลับอีกอันนึงผมปลูกเนี่ยผมบ่ได้ใส่ เพาะใส่ถุงคือหมู่เด้ นะครับผมเพาะใส่แก้ว พอแต่มันเป็นถั่วงอกเนี่ยเอาลงแก้วนะครับเราก็ตัดไอ้แก้วด้านก้นเราก็เฮ็ดเป็นรูเจาะให้น้ำออกได้ผมมาให้เบิ่งว่าเป็น บ่ที่ว่าผมตัวเนาะนี่ครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้เบิ่งเนาะนี่ พอดีมันกำลังน้ำกำลังหดนะครับเนาะเดี๋ยวบ่เข้าใกล้ เห็นตัวนี้บ่ครับนี่ ผมเวลาผมปลูกปุ๊บเนี่ยผมเอาลงทั้งแก้วเลยนะครับนี่คือขอบแก้วนะครับเอาลงหมดแก้วเลยนะครับเนาะ ควานเฉพาะ ก้นแก้วออกแล้วก็ลงหมดถุงเลยเพราะยังที่หนึ่งเขาป้องกันพวกเสียนพวกด้วงที่ไปกินหากผักหวานให้มันลงตรงไปเลย มาเบิ่งอีกหากหนึ่งครับผม เห็นบ่ครับนี่แล้วน้ำจะถือกล้อง นี่ครับนี่โอ้นี่ครับนี่ขาวๆเอาไปเบิ่งอีกก็ได้เดี๋ยว อันไหนอยู่ไกลๆ อยู่ไกลๆไอ้นั่น โอ้ผมโสเข้าไปปิดน้ำจักเข้า ปิดแล้วครับผมมาเบิ่งบัดนี้ครับ ปิดน้ำแล้วนี่ มาเบิ่งไกลๆครับผม เบิ่งต้นนี้ครับนี่นะครับ เห็นบ่ครับนี่ผมจะเอาลงหมดแก้วเลยนะครับนี่ อันนี้คือกัน เห็นบ่ครับนี่ อันนี้คือแก้วนะครับยั่งๆนะครับนี่ นะครับนี่ เอาเบิ่งอีกนี่นะครับการปลูกผมจะปลูกแบบนี้นะครับเนาะ ปลูกแบบนี้นะครับก็คือเอาลงหมดแก้วเลยแก้วจะช่วยเรื่องของการป้องกันพวกเสียนดินพวกด้วงไปกินหากผักหวานเพราะว่าการเจริญเติบโตผักหวานนะครับเรื่องสำคัญก็คือเรื่องของ หากผักหวานนะครับเนาะ หากเนี่ยนะครับยิ่ง ไปไกลเท่าไรนะครับผักหวานจะใหญ่เร็วเท่านั้นนะครับมันจะ ระบบรากจะต้องดีนะครับเนาะ นี่นะครับนี่เป็นเรื่องสำคัญเลยที่ เคล็ดลับที่ผมปลูกนะครับที่มันรอด มาได้ถึงขนาดนี้นะครับถือว่า หลายนะครับเนาะนี่เห็นไหมครับอันนี้ แทบจะบ่มีพี่เลี้ยงเลยนะครับนี่ ส่วนนี้บ่มีพี่เลี้ยงเลยแต่ว่ามันก็ใหญ่นะครับเนาะ นี่นะครับค่อยๆหั่นเอาเนาะ ครับสำหรับมื้อนี้ก็คงจะขอแลกเปลี่ยนเพียงเท่านี้นะครับเนาะถ้าคิดว่าวิดีโอนี้นะครับเนาะ มีประโยชน์เป็นประโยชน์นะครับก็ ซอยกดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยว คลิปหน้านะครับฤดูการปลูกผักหวานป่านี่เดี๋ยวจะมาบอกสู่ฟัง ลืมไปนะครับเนาะฤดูการปลูกผักหวานป่านะครับจะมีแค่เพียงแค่ฤดูเดียวก็คือฤดู ช่วงประมาณ ช่วงหน้าฝนนะครับก่อนจะเข้าหน้าฝนช่วงพฤษภา นะครับช่วงพฤษภามิถุนา นะครับช่วงกำลังที่เข้าหน้าฝนนะครับนี่คือเป็นช่วงที่เหมาะสมในการปลูกผักหวานมากที่สุดนะครับ ช่วงอื่นกะผมกะบ่แนะนำนะครับเนาะสำหรับวิดีโอนี้กะขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ